พื้นที่เสี่ยงภัยแล้วนะครับ ในพื้นที่จันทบุรีและตราด และในขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ในการประชุมสภากลาโหม ซึ่งอยู่ในอำนาจของกลาโหมนะฮะจะประกาศเขตพื้นที่ควบคุมเพิ่มเติมในจังหวัดชายทะเล นอกเหนือจากจันทบุรีและตราดเพื่อให้เราสามารถที่จะกักสินค้าหรือควบคุมสินค้ายุทธปัจจัยที่จะประกาศในวันนี้เช่นกัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ก็จะมีประจวบประจวบ
เช่นในพื้นที่จังหวัดอะไรบ้าง
คีรีขันธ์
ในพื้นที่จังจังหวัดที่อยู่ริมทะเลทั้งหมด
สิบสิบสองไมล์สิบสิบสองไมล์ทะเล
ทางด้านอ่าวไทย ประกาศเขตออกไปอีก 12 ไมล์ทะเลครับ
ก็คือเป็นทะเล
เขาเรียกพื้นพื้นที่ควบคุมที่กระทรวงกลาโหมประกาศ
คือเป็นทะเล
ทะเลอาณาเขต
อ่าใช่ 12 ไมล์ 12 ไมล์จากจากเส้นฐานก็คือเอาที่ง่ายๆจากชายฝั่งก็คืออ่า
สิบสองไมล์ทะเล
ทะเลอาณาเขต
เขตทะเลอาณาเขต
อืม
อันนี้นี่เพื่อให้เราปฏิบัติงานครอบคลุมพื้นที่แล้วก็สกัดเรื่องพวกน้ำมันที่เป็นเรือของไทย
ยุทธปัจจัยใช่
ยุทธปัจจัย
ที่เป็นเรือของไทย
เรือของไทยที่เอายุทธปัจจัยลงเรือแล้วจะไปที่กัมพูชา เราจะสกัดไม่ให้ไม่ให้มีการส่งอของที่มีความจำเป็น แล้วทำให้กัมพูชาเขามีขีดความสามารถทางทหารอย่างต่อเนื่องเนี่ย เราจะปักตรงนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เขตท่าเรือแล้วก็จนถึงในทะเลอาณาเขต 12 ไมล์
มีมีกรอบเวลาไหมคะเสตรงนี้ตรง
จนกว่าจะ
ประกาศตรงเนี้ยค่ะ
ว่าไปถึงเมื่อไหร่
จนถึงเมื่อไหร่อะไร
จนกว่าจะ
ตอนนี้ยังไม่กำหนดครับ
อืม
แต่คิดว่าก็อยู่ในกรอบเวลาที่เหมาะสมนะจะไม่ทำให้ถ้าอยู่ในภาวะปกตินะก็จะไม่ทำให้ผู้ประกอบการเดือดร้อน
เดือดร้อน
จะทำด้วยความเหมาะสมครับ
ก็คือตามมติสมชจะไม่เกี่ยวกับเรือสัญชาติอื่นเฉพาะเรือสัญชาติ
เฉพาะเรือสัญชาติไทยครับ
ก็
เดี๋ยวนะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวก็หาว่า